เอา
อีหวานกูเจ็บเล็บกู
มา บ่ได้ถ่าย
เอาที่ล่ะ
<laughs> ตั้งกล้องใส่ไว้อย่างดีบ่ได้ถ่าย
อยากหน่องเลยเลย หน่องโตหน่อย
เอา
ระวังมันวิ่งออกไป
อันไหนตัวไหนออกัสนี่เหรอ
ออก้า
ออก้าเออ
บักก้าบักก้า
มันจะวิ่งเหรอ
ตัวน้อยวิ่งเร็วเด้น่ะเสียงดังพร้อม พูดเอา แล่นเร็วก็เสียงดังพร้อมพูดมันเอา
อย่าเฮ็ดน้องแห้งมันโตหน่อยอยู่นี่ อย่าใส่เฮ็ดมันแห้ง อย่าดมแห้งหลายอุ้ย
ค่อยๆค่อยๆน้องตัวน้อยของตัวใหญ่
ดมแห้งหลายมันตัวนี้หน่อยมึงเห็นบ่นี่
มือขาสั่น
ดมดมดม วันนี้บ้านมันเงียบไปเห็นเราออกไปเล่นไหนหวานเลย
ไม่เคย แฟนเขาอยู่ป่ะ
ฮะ
แฟนอยู่หรือเปล่า
จ้ะ ปกติสิย่างเอา
เอายังไม่เขาเล่นไปกันเลยเขาก็
น้อง
จะเล่นแห้งนะมัน
อย่าเห่าที่ล่ะ อยากเล่นก็เขาก็อยากเล่น ทั้งเห่าทั้งเล่น
ก็อย่าเสียงดังใส่เขาตีเขาบ่มักเสียงดัง
ก็อยากเล่นก็อยากเล่น
เขาบ่มักเสียงดัง
อีหวานนอนซื้อเลยมันบอก
เก่ง
อย่าเห่าเขาบ่มักเสียงไอ้หวานนี่ว่านี่น้อง นี่ไม่ตีมาอันนี้น้อง น้องเล่นน้ำ มาเฮือนแล้วอย่าล่ำ เห่าเขากล่าวเดียวถอยไปฉาก
นั่นมันก็มันดีเลย
จะร้อยดากเขาอยู่
ตัวนำเสนออยู่อีกแล้ว ค่อยย่องมาแล้วจ้องมองแล้วมองมองแล้วมองแล้วจักแลน แรง
ได้ล่ะ
โน่นอยู่ข้างเสา <laughs> อีวานมาเห็น
หวาน หวานจะสำคัญ อยากยอมเขา
อันนี้อยากหยอกกันก็นั่งตะข้ออยู่นะ
อย่าเฮ็ดน้องแฮง โตมันหน่อย นอนลง อยู่ซื่อๆให้น้องเห็นน้ำแน่
อันอยาก เรียนไอ้ยังเฮา
อย่าเห่า เอออย่าเห่าอย่าเห่า เขาบ่มักเสียงเด้อีหวานน่ะ คือแต่ทามันยืน กูจะทาเพิ่น นอนลง
เล่นแฮงคือไปบักม่อนบ่ได้เด้หวานฉ่ำ
อยากเล่นนำอ้าย
นอนลง นอนลง ให้น้องเล่นแน่ๆ มึงเบิ่ง
ดมหำแล้วมาดิ
ผู้ใดเพิ่นก็นั่งจ้องกันแล้วก็เลยเลยนั่นก็ได้
แต่หน่อยคักเนาะ
โอ้ย กระโดดยองยองอยู่นี่แหละ เอา เออ เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
แล้วก็ย่างมาหาเขาดีเดียวนี่ แต่สิถอยออกไปนี่ก็ได้
บ่ที่ถอยบ่แม่นหยัง มันฉลาด มันเอา
บ่ ตัวนั้น <laughs> ตัวข้างเสานี่
คล้ายๆ ว่าผ่านนี่มาก็แล่นหาคนน่ะ เนี่ย ฉลาดเด้เนี่ย
อย่าซ่าน มานี่ น้ำหวาน
เล่นกับไอ้หวานไปละ เดี๋ยวใหญ่นี่สิได้พา
โอ้ย เบิ่งมันเหี่ยว
เออ เหี่ยวโลด
เอาน้ำมา
น้ำ
ไอ้หวาน
จองที่ล่ะ จองที่ล่ะมึง
ไป ไปสิ ไป ไปล้างเหงื่อไอ้หวานก่อนเร็วๆๆ
เล่นกับไอ้หวานเร็ว
หวาน เอาจะถอยติล่ะ
ตก ตกหัวไว้ ตกหัวไว้ อยากกินอยู่
หมุน หมุน
ก็ไปนำก้นก็บ่ยอม
ได้สิย่างหนีมัน ย่างหนีมันดิ
บอกซอยผู้นี้ผู้นี้ก็ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เล่นนำเหมียวแน่
นะ แล้ว แล้ว ฝากไปแอบฝาก มา มา มานี่ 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 หวาน น้องตัวน้อย มึงจะจับอันนี้แห้ง
เออ ลงปล่อยป้า
มา
กะลิงลิงอยากให้อ้าย
เดี๋ยวไปอันนี้น้อง โตมันน้อย มันคุมแห้งบ่ได้นะ ปิ่นหงายท้อง
โอ้ย เล่นกับนี่ โมจิมื้อเช้ายังปีนความปีนไง ปีนความปีนไง
นะหวาน น้องตัวน้อย
เบาๆ นะหวาน เบาเบาๆ นะ
หวานมันเล่นแห้ง
กับน้องเบาๆ น้องตัวน้อย
เออ
มึงวัดนี่
ปิ้นขวปิ้นหงายเนี่ย เออ บ่จ้อง บ่จ้อง
นี่ก็ยับมาหาเขาเรื่อยๆ ได้เดียวนี่ อยากเล่น เออ อยากเล่นนำเขา มุดละมุดละ
หาหมองยืนสอน เอากะ
เอาไปมึงเอา นั่น นั่น <laughs> โดด เอา แรงมานี่มา จักรแลน เออ จักรแลนบ่ได้เอิ้นหวานฉ่ำ
หวาน
นี่ก็หันของเขากัน
นะหวาน เอา มานี่ มันอยู่ซื่อๆ ดิ อยู่ซื่อๆ ดิ เออ อยู่ซื่อๆ ดิ อย่าเสียงติล่ะ โอ๊ย
เออ มันก็บ่นๆ เลย เอา เออ เอา มาแล้ว มาแล้ว บาดนี้ เอา หากันแล้วบาดนี้ อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เอาแรงอยู่ข้างหลังบาดนี้
นั่งลง
คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ ว้าย
แมวขู่ ไปแล้ว
จบแล้วอีหวาน ยินเสียงแมวขู่ฟูกลับเลย
เหยียบ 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 มา เอาแก
โอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง
เออ มา มา เร็วๆ
เอา เบิ่งบาดนี่ ว่าจะเขาได้เดียวนี่
มา มา แมว แมวขู่
แมวขู่เพิ่น คุณหวาน คุณหวานถอยเลยบาดนี่
แมวขู่
บอกเลยจะเก่งไงว่าติ แล้วกัดเนาะ
แมวขู่
นะ เอา แล้วก็แล่นสับขาเจ้าของล้ม
มา อยากเล่น อยากเล่น
อยากเล่น
โอ้ย ตัวน้อยๆ นี่ เขา
แต่ตัวน้อยก็มันแข็งแรง
เขาพุบทีเดียวเท่านั้นล่ะ โอ้ย โอ้ย ไอ้หวานบ่กล้ามาเลย ไปใส่ละแมว
นี่นะ อยู่ใต้ไอ้โต๊ะนะ
แต่พ่ออยู่
อยู่ใต้โต๊ะนะ บ่ได้สน บ่ได้สนใจ
หวาน เดี๋ยวเถอะ
มา มา มา
เดี๋ยวเถอะ สักเงาะนะ หมาอยู่ไหน หมาอยู่ไหน มานี่ หวาน หวานบ่กล้าเข้ามาใกล้ดอก
บ่กล้า วันนี้ได้ยินปุ๊ลงหัน
โอ้ย กูจะตื่นเนาะ กูโหลดเว้ย
หวานย่าน หวานย่านนี่ไอ้จักแลนบาดนี้ บ่เข้าย่างเข้าไปหาเลยบาดนี้ จักแลนอยู่ใต้โต๊ะ
ไปบ้านเลยไป
มุดหามัน
บ่กล้าอีหลี บอกมันวนอยู่เลย อีหวาน
บ่กล้าเลยบาดนี้ กล้า
ลง กล้า เร็วเร็วเร็ว
เจออีหวานไปไอ้เจอ
เร็ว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  อีหวานบ่กล้าเข้ามาใกล้
หวานบ่กล้าเข้าไปใกล้แล้วบาดนี้ <laughs> ย่านแมว พอขู่ทีเดียวย่านเลยบ่หวาน
เออ บ่กล้าเข้ามาใกล้เลยเอา
ฮะ
หวาน เดี๋ยวแม่นี่นะ
แค่นี้จ้าคลิป